สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่วงเวลาแห่งความสุข ความสงบ และข้อคิดดีๆ กับรายการ รู้สึกดีที่ได้ฟัง อยู่กับผมเพื่อนร่วมทางที่จะพาคุณไปสัมผัสกับมุมมองชีวิตที่รื่นรมขึ้น คุณผู้ฟังเคยสังเกตไหมครับ ว่าต้นไม้ใหญ่บางต้น ยิ่งนานวันยิ่งแผ่กิ่งก้านสาขาให้ร่มเงา ใครเดินผ่านก็อยากจะเข้ามาพักพิงหลบร้อน แต่ทว่าต้นไม้ใหญ่บางต้น กลับยืนต้นตระหง่านอย่างน่าเกรงขาม แต่กลับดูแห้งแล้งเปราะบาง จนไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เพราะกลัวกิ่งไม้จะหล่นใส่ คนเราก็เช่นกันครับ เมื่อกาลเวลาพัดพาให้เราก้าวข้ามเลข ห้า เลข หก หรือมากกว่านั้น เราทุกคนต่างก็เป็นผู้ใหญ่ด้วยกันทั้งสิ้น แต่คำถามสำคัญที่ผมอยากชวนคุณผู้ฟังมาขบคิดในวันนี้คือ เรากำลังเป็นผู้ใหญ่แบบไหนครับ เป็นผู้ใหญ่ที่ลูกหลานอยากวิ่งเข้าหาเพื่อขอคำปรึกษา หรือเป็นผู้ใหญ่ที่ลูกหลานทำได้เพียงกราบไหว้ด้วยความเกรงใจ แล้วรีบเดินหนีไปให้ไกลที่สุด วันนี้ผมมีเรื่องราวของชายสองคนในวัยเกษียณที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน แต่ชีวิตของพวกเขากลับแตกต่างกันราวฟ้ากับเหว เรื่องราวนี้จะพาเราไปค้นพบ เคล็ดลับการเป็นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพ ที่ไม่ได้วัดกันที่ตัวเลขอายุ แต่วัดกันที่หัวใจ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร และอะไรคือจุดเปลี่ยนสำคัญ ติดตามรับฟังกันได้เลยครับ เรื่องราวของเราเริ่มต้นที่หมู่บ้านจัดสรรเงียบสงบชานเมือง ที่นี่มีชายวัย หกสิบห้า ปีคนหนึ่งชื่อว่าลุงเข้มครับ แกเป็นข้าราชการระดับสูงที่เพิ่งเกษียณอายุออกมาได้ไม่กี่ปี สมัยทำงานลุงเข้มเป็นคนเก่ง เป็นถึงหัวหน้าหน่วยงานที่มีลูกน้องนับร้อยคน คำสั่งของแกคือประกาศสิทธิ์ ใครก็ไม่กล้าหือ เมื่อลุงเข้มเกษียณกลับมาอยู่บ้าน แกก็นำเอาหัวโขนที่เคยสวมใส่ติดตัวกลับมาด้วย ลุงเข้มมักจะตื่นแต่เช้ามายืนรดน้ำต้นไม้หน้าบ้าน แต่สายตาของแกไม่ได้จับจ้องที่ดอกไม้หรอกนะครับ แกคอยสอดส่องดูเพื่อนบ้าน ใครจอดรถล้ำเส้นนิดหน่อย แกก็จะตะโกนด่าทอเสียงดังลั่นซอย ใครทิ้งขยะไม่ปิดฝาถัง แกก็จะเดินไปอบรมสั่งสอนยืดยาว ราวกับกำลังประชุมลูกน้อง ในบ้านเองก็ไม่ต่างกันครับ ลูกชายคนเดียวของลุงเข้มที่แยกเรือนไปแล้ว นานๆ ครั้งถึงจะพาลูกหลานมาเยี่ยม แต่ทุกครั้งที่มาบรรยากาศบนโต๊ะอาหารมักจะเต็มไปด้วยความอึดอัด เพราะลุงเข้มมักจะเริ่มต้นบทสนทนาด้วยการตำหนิ ตั้งแต่ทรงผมของหลานชายไปจนถึงหน้าที่การงานของลูกสะใภ้ โดยแกมักจะลงท้ายประโยคเสมอว่า ฉันอาบน้ำร้อนมาก่อน ฉันรู้ดีที่สุด ลึกๆแล้ว ลุงเข้มไม่ได้มีเจตนาร้ายหรอกครับ แกปรารถนาดี อยากให้ทุกคนได้ดี แต่แกหารู้ไม่ว่าวิธีการแสดงออกของแกนั้น มันคือการสร้างกำแพงที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ระหว่างแกกับคนที่แกรัก ในทางธรรมเราเรียกสภาวะนี้ว่า การยึดติดในอัตตาหรือตัวตนครับ ลุงเข้มยังยึดติดว่าตนเองคือท่านผู้อำนวยการ ผู้มีอำนาจ ผู้รอบรู้ แกหลงลืมความจริงข้อหนึ่งไปว่า ยศถาบรรดาศักดิ์นั้นเป็นเพียงสิ่งสมมุติ เมื่อถอดเครื่องแบบออกแล้ว เราทุกคนคือมนุษย์เท่าเทียมกัน การที่แกพยายามเรียกร้องความเคารพด้วยการใช้อำนาจและความเกรี้ยวกราด มันกลับให้ผลตรงกันข้าม ยิ่งแกเสียงดังเท่าไหร่ คนยิ่งถอยห่างเท่านั้น ยิ่งแกพยายามทำตัวให้ใหญ่โตคับบ้านเท่าไหร่ พื้นที่ในหัวใจของลูกหลานกลับเล็กลงเท่านั้น แล้วแล้ววันหนึ่ง เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ซึ่งกลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ไม้แก่ดัดยากอย่างลุงเข้มต้องเริ่มฉุกคิดครับ ส่วนที่สอง เงาสะท้อนจากอีกฝั่งของกำแพง เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นในบ่ายวันอาทิตย์ที่ร้อนอบอ้าว ขณะที่ลุงเข้มกำลังยืนเท้าสะเอวบนพนักงานส่งพัสดุที่มาส่งของช้า แกเหลือบไปเห็นภาพที่บ้านตรงข้าม บ้านหลังนั้นเป็นของตาหนอม ชายชราวัยเจ็ดสิบกว่า ที่ดูภายนอกแล้วไม่มีอะไรโดดเด่นเลยครับ แกเป็นเพียงอดีตภารโรงโรงเรียนประถมธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ใส่เสื้อยืดเก่าๆ กางเกงขาสั้น นั่งสานตั๊กแตนจากใบมะพร้าวอยู่ที่ม้านั่งหน้าบ้าน แต่สิ่งที่ทำให้ลุงเข้มแปลกใจคือ รอบกายของตาน้อม กลับรายล้อมไปด้วยเสียงหัวเราะ มีทั้งเด็กวัยรุ่นในซอยที่ชอบแว้นมอเตอร์ไซค์เสียงดัง มีทั้งแม่บ้านร้านตลาด แวะเวียนเอาขนมมาฝาก มานั่งคุยด้วยไม่ขาดสาย แม้แต่หลานชายของลุงเข้มเอง พอเห็นตาน้อม ก็รีบวิ่งแจ้นข้ามถนนไปยกมือไหว้สวยๆ พร้อมรอยยิ้มกว้างขวางแบบที่ลุงเข้มไม่เคยได้รับ ลุงเข้มได้ยินเสียงตาน้อมคุยกับเด็กวัยรุ่นหัวเกรียนคนหนึ่ง ที่ใครๆก็ส่ายหน้าหนี แทนที่จะดุด่าสั่งสอนตาน้อมกลับถามด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลว่า เป็นไงบ้าง เอ็งซ่อมรถเก่งนี่หว่า วันหลังมาดูโซ่จักรยานให้ตาหน่อยสิ เด็กหนุ่มคนนั้นยิ้มแก้มปริ รับคำอย่างแข็งขัน ท่าทีเกเรหายไปเป็นปลิดทิ้ง ภาพนั้นมันบาดใจลุงเข้มเหลือเกินครับ แกเกิดคำถามในใจว่า ทำไม ฉันเป็นถึงอดีตข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ มีเงินทอง มีเกียรติยศ แต่ทำไมฉันถึงรู้สึกโดดเดี่ยวขนาดนี้ ส่วนตาน้อมที่เป็นแค่ภารโรงเก่าๆ กลับเป็นที่รักของทุกคน ความน้อยเนื้อต่ำใจผสมกับความสงสัยทำให้คืนนั้นลุงเข้มนอนไม่หลับ แกพลิกตัวไปมาพร้อมกับเสียงสะท้อนในหัวที่เริ่มดังขึ้นว่า หรือสิ่งที่แกเชื่อมาตลอดชีวิตว่า ความน่าเกรงขามคือที่มาของความเคารพนั้น มันผิด นี่คือสิ่งที่น่าสนใจมากครับคุณผู้ฟัง ตาน้อมมีสิ่งที่ในทางธรรมเรียกว่า ปิยวาจา หรือการพูดจาที่เป็นที่รัก และเมตตาธรรมที่แผ่ออกมาโดยไม่ต้องเปล่าประกาศ ตาน้อมไม่ได้ใช้อำนาจหรือ power ในการคุมคน แต่แกใช้บารมีหรือ virtue ที่เกิดจากความเย็นกายเย็นใจ ดึงดูดผู้คนเข้ามาหา ความแตกต่างระหว่างลุงเข้มกับตาน้อม ไม่ใช่เรื่องของฐานะหรือยศตำแหน่ง แต่มันคือเรื่องของอุณหภูมิในหัวใจ คนหนึ่งร้อนดั่งไฟที่ใครเข้าใกล้ก็พอง คนหนึ่งเย็นดั่งน้ำที่ใครเข้าใกล้ก็ชุ่มฉ่ำ แต่จุดเปลี่ยนจริง ๆ ของเรื่องนี้ไม่ได้จบแค่การสังเกตเห็นครับ แต่มันเริ่มจากการที่ลุงเข้มต้องลดทิฐิมานะของตัวเองลง เพื่อเดินเข้าไปหาคำตอบนั้นด้วยตัวเอง และนั่นนำไปสู่บทเรียนบทแรกที่คาดไม่ถึง ส่วนที่ สาม วางถ้วยชาที่ล้นปรี่ เช้าวันรุ่งขึ้น ลุงเข้มตัดสินใจทำในสิ่งที่แกไม่เคยทำมาก่อน แกเดินข้ามถนนไปที่รั้วบ้านตาน้อม แซงทำเป็นเดินไปดูต้นไม้ แล้วเอ่ยทักทายแบบเก้อเก้อเขินเขินๆตาน้อมเงยหน้าขึ้น ยิ้มจนตาหยี แล้วเชื้อเชิญลุงเข้มเข้ามานั่งดื่มน้ำชาสมุนไพรในบ้านอย่างเป็นกันเอง ไม่มีท่าทีรังเกียจหรือหวาดกลัวความดุของลุงเข้มแม้แต่น้อย พี่น้อม ลุงเข้มเรียกสรรพนามที่ไม่คุ้นปาก ทำไมพวกเด็กๆในซอยมันถึงเชื่อฟังพี่จัง ผมเห็นไอ้เด็กแว้นนั่นมันไหว้พี่สวยเชียว ทีกับผมมันเบิ้ลเครื่องใส่ตลอด ลุงเข้มเปิดประเด็นด้วยความอัดอั้น ตาน้อมหัวเราะเบาๆ รินชาร้อนๆใส่ถ้วยดินเผา แล้วเลื่อนให้ลุงเข้ม ก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงเรียบง่ายว่า คุณเข้ม ลองมองถ้วยชานี้สิ ถ้าในถ้วยมันมีน้ำชาเก่าค้างอยู่จนเต็ม เราจะเติมชาใหม่ที่หอมกรุ่นลงไปได้ไหม ไม่ได้หรอก มันจะล้นออกมาหมด คนเราก็เหมือนกัน โดยเฉพาะคนแก่อย่างเรา ถ้าเราทำตัวเหมือนน้ำเต็มแก้ว คิดว่าเรารู้หมดแล้ว เราถูกเสมอ เราก็จะไม่มีที่ว่างเหลือให้ฟังคนอื่น เมื่อเราไม่ฟังเขา เขาก็ไม่อยากฟังเรา เด็กสมัยนี้เขาไม่ได้ต้องการคนสอนตลอดเวลาหรอกครับ เขาต้องการคนฟัง คนที่เข้าใจโลกของเขา โดยไม่เอาโลกของเราไปตัดสิน คำพูดของตาน้อม เหมือนค้อนปอนที่ทุบลงกลางใจลุงเข้ม ธรรมะข้อแรกที่ตาน้อมสอนโดยไม่ต้องเทศนา คือการลดอัตตาและการฟังด้วยหัวใจ หรือที่เรียกว่า สุตตมยปัญญา ปัญญาที่เกิดจากการฟัง ลุงเข้มย้อนนึกถึงตัวเอง ทุกครั้งที่คุยกับใคร แกไม่เคยฟังจนจบประโยค แกมักจะสวนกลับด้วยความคิดของแกเสมอ แกตระหนักได้ในนาทีนั้นว่า ที่ผ่านมาแกไม่ได้สื่อสาร แต่แกกำลังออกคำสั่ง ตาน้อมพูดต่อว่า การเป็นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพ ไม่ใช่การทำตัวให้สูงส่งเพื่อให้เด็กแหงนมอง แต่คือการโน้มตัวลงมาให้อยู่ในระดับสายตาเดียวกับเขา เพื่อให้เขาเห็นแววตาแห่งความเมตตาของเราต่างหาก วันนั้นลุงเข้มเดินกลับบ้านด้วยความรู้สึกที่หนักอึ้งในความคิด แต่เบาหวิวในหัวใจอย่างประหลาด นี่เป็นเพียงก้าวแรกของการเปลี่ยนแปลงครับ แต่การจะเปลี่ยนนิสัยที่สั่งสมมาทั้งชีวิตไม่ใช่เรื่องง่าย บททดสอบที่แท้จริงกำลังรอลุงเข้มอยู่ในตอนต่อไป เมื่อแกต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ท้าทายความอดทนถึงขีดสุด ลุงเข้มจะใช้วิธีเดิม หรือจะลองใช้วิธีใหม่ที่เพิ่งได้เรียนรู้มา ส่วนที่ สี่ ก้าวข้ามไฟในใจด้วยน้ำเย็นแห่งสติ หลังจากวันที่ได้คุยกับตาน้อม ลุงเข้มกลับมาที่บ้านด้วยความตั้งใจใหม่ครับ แกอยากลองเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วดูบ้าง แต่บททดสอบของชีวิตมักจะมาเร็วเสมอ ในสุดสัปดาห์นั้นเอง ลูกชายของลุงเข้มพาลูกๆมาเยี่ยมบ้านเหมือนปกติ ภาพที่ลุงเข้มเห็นคือ เจ้ากล้า หลานชาย วัยรุ่น นั่งสวมหูฟังจ้องหน้าจอโทรศัพท์มือถือ แล้วตะโกนเสียงดังโวยวายกับเพื่อนในเกม หากเป็นเมื่อก่อน ปรอทความอดทนของลุงเข้มคงพุ่งปรีด แกคงเดินไปกระชากหูฟังออกแล้วตะคอกว่า มาบ้านปู่ทั้งที ไม่รู้จักมาคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ วันๆเอาแต่เล่นเกมไร้สาระ ความร้อนรุ่มเริ่มก่อตัวขึ้นในอกของลุงเข้มครับ มือของแกกำแน่นโดยอัตโนมัติ คำด่าทอเตรียมจะพรั่งพรูออกมา แต่ฉับพลันนั้น ภาพถ้วยชาของตาน้อม และคำว่าฟังด้วยหัวใจก็ผุดขึ้นมาเตือนสติ ลุงเข้มสูดลมหายใจเข้าลึกๆ หยุดตัวเองไว้ชั่วขณะ นี่คือการทำงานของสติครับ การรู้เท่าทันอารมณ์โกรธที่กำลังเกิดขึ้น แกตัดสินใจเปลี่ยนจากการพุ่งชนเป็นการถอยมาดู แกเดินเลี่ยงเข้าไปในครัว ปอกมะม่วงสุกใส่จาน แทนที่จะเดินไปด่า แกกลับเดินถือจานมะม่วงไปวางข้างๆหลานชาย แล้วนั่งลงเงียบๆไม่พูดอะไร เจ้ากล้าที่กำลังอินกับเกม รู้สึกผิดสังเกตที่ปู่ไม่ด่า จึงถอดหูฟังออกข้างหนึ่งแล้วหันมามองด้วยความระแวง แต่สิ่งที่เจอคือลุงเข้มที่ยิ้มบางๆ แล้วถามด้วยน้ำเสียงปกติว่า เกมมันสนุกยังไงหรือลูก สอนปู่ดูหน่อยสิ ปู่ดูไม่รู้เรื่องเลย เชื่อไหมครับว่า ประโยคนั้นประโยคเดียว เปลี่ยนบรรยากาศจากหน้ามือเป็นหลังมือ เจ้ากล้าตาโตด้วยความประหลาดใจ ก่อนจะเริ่มอธิบายกติกาเกมให้ปู่ฟังอย่างออกรส ลุงเข้มฟังบ้าง ไม่เข้าใจบ้าง แต่แกพยักหน้าเอออไปด้วย ความมหัศจรรย์ได้เกิดขึ้นแล้วครับ กำแพงที่กั้นระหว่างวัยค่อยๆทลายลง เพียงแค่ลุงเข้มเลือกที่จะใช้ขันติคือความอดทนอดกลั้น และเปลี่ยนจากการจับผิดเป็นความพยายามที่จะเข้าใจ วันนั้นเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่สองปู่หลานนั่งหัวเราะด้วยกัน ลุงเข้มได้เรียนรู้ว่า ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของผู้ใหญ่ ไม่ใช่การเอาชนะเด็กด้วยเหตุผล แต่คือการเอาชนะอารมณ์ตัวเองด้วยความเมตตาครับ ส่วนที่ ห้า คำขอโทษจากผู้ใหญ่ หัวใจที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม แม้จะผ่านด่านแรกมาได้ แต่การขัดเกลานิสัยที่ฝังรากลึกมานานไม่ใช่เรื่องง่ายครับ วันหนึ่ง มีรถกระบะเก่าๆคันหนึ่ง มาจอดขวางหน้าบ้านลุงเข้ม เครื่องยนต์ส่งเสียงดังและปล่อยควันขาวโขมง ลุงเข้มที่กำลังกวาดใบไม้อยู่ เห็นเข้าก็ของขึ้นทันที แกคิดในใจว่า คนพวกนี้ไม่มีมารยาทอีกแล้ว ด้วยความเคยชิน ลุงเข้มเดินเข้าไปเตรียมจะต่อว่าคนขับรถให้เสียหน้า นี่คุณ จอดรถภาษาอะไร ควันโขมงขนาดนี้ ชาวบ้านเขาเดือดร้อนนะ ลุงเข้มตวาดเสียงแข็ง ชายหนุ่มคนขับรถรีบกระโดดลงมา ยกมือไหว้ปลกปลกเหนือตัวมอมแมมไปด้วยคราบน้ำมัน เขาพูดเสียงสั่นว่า ขอโทษครับคุณลุง พอดีรถผมหม้อน้ำแห้ง เครื่องน็อกกระทันหัน ผมกำลังจะเข็นหลบให้ครับ แต่แรงผมคนเดียวเข็นไม่ไหว วินาทีนั้น ลุงเข้มชะงักกึก ความโกรธหายวูบไป แทนที่ด้วยความละอายใจอย่างที่สุด แกตัดสินคนเพียงแค่ภาพภายนอกอีกแล้ว แกมองเห็นแค่ควันรถ แต่ไม่ได้มองเห็นความเดือดร้อนของเพื่อนมนุษย์ ในอดีต ลุงเข้มคงจะเดินหนีเข้าบ้านทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ เพื่อรักษาฟอร์มของทึ่งผอเก่า แต่ครั้งนี้คำสอนของตาน้อมเรื่องอัตตาย้อนกลับมาเตือนใจ การเป็นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพต้องกล้าที่จะยอมรับความผิด ลุงเข้มสูดหายใจลึก รวบรวมความกล้า แล้วพูดคำที่ยากที่สุดสำหรับแกออกมา ลุง ลุงขอโทษนะพ่อหนุ่ม ลุงใจร้อนไปหน่อย นึกว่าเราจอดรถทิ้งไว้เฉยๆ น้ำเสียงของแกตะกุกตะกักแต่จริงใจ ไม่เพียงเท่านั้นครับ ลุงเข้มยังวางไม้กวาดแล้วเดินไปช่วยชายหนุ่มเข็นรถเข้าข้างทาง ภาพชายชราวัยเกษียณช่วยเข็นรถกระบะเก่าๆ สร้างความประหลาดใจให้กับเพื่อนบ้านที่แอบมองอยู่ เหตุการณ์นี้สอนบทเรียนสำคัญให้ลุงเข้มว่า สัจจะหรือความจริงใจในการยอมรับความผิดพลาด ไม่ได้ทำให้เกียรติของเราลดลง แต่มันกลับยกใจเราให้สูงขึ้น การที่ผู้ใหญ่กล้าเอ่ยคำว่าขอโทษกับผู้น้อย ไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่มันคือการแสดงความรับผิดชอบที่สง่างามที่สุด ชายหนุ่มเจ้าของรถยกมือไหว้ขอบคุณลุงเข้มด้วยแววตาซาบซึ้ง แววตานั้นต่างจากแววตาหวาดกลัวที่ลุงเข้มเคยได้รับอย่างสิ้นเชิง มันคือแววตาแห่งความศรัทธาที่ไม่ได้เกิดจากยศตำแหน่ง แต่เกิดจากการกระทำของแกเอง และนี่คือกุญแจดอกสำคัญอีกดอกที่ลุงเข้มเพิ่งไขเจอครับ ส่วนที่ หก ยิ่งให้ ยิ่งเบา ยิ่งเป็นสุข หลังจากเหตุการณ์วันนั้น ลุงเข้มเริ่มแวะเวียนไปคุยกับตาน้อมบ่อยขึ้น ไม่ใช่เพื่อไปจับผิด แต่เพื่อไปซึมซับความเย็นใจ วันหนึ่ง ลุงเข้มเห็นตาน้อมกำลังนั่งซ่อมพัดลมเก่าๆกองโตอยู่หน้าบ้าน เหงื่อไหลไคลย้อย แต่ใบหน้ากลับเปื้อนยิ้ม พี่น้อม รับจ้างซ่อมพัดลมด้วยหรือ ลุงเข้มถามด้วยความสงสัย ตาน้อมเงยหน้าขึ้นเช็ดเหงื่อ เปล่าล่ะคุณเข้ม นี่ของชาวบ้านในซอย กับของโรงเรียนเด็กเล็กท้ายหมู่บ้าน มันเสีย เขาไม่มีงบซื้อใหม่ ผมพอมีความรู้ช่างงูงูปลาปลา ก็เลยช่วยซ่อมให้ฟรีๆ ถือว่าได้ออกกำลังกายสมอง ลุงเข้มมองกองพัดลม แล้วมองมือที่สั่นเทาของตาน้อม แกนึกขึ้นได้ว่าสมัยหนุ่มๆ แกเคยเป็นวิศวกร ก่อนจะมาทำงานบริหาร ความรู้เรื่องช่างแกมีเต็มเปี่ยม แต่แกทิ้งมันไปนาน เพราะคิดว่าเป็นงานของลูกน้องหรือคนระดับล่าง มา ผมช่วย ลุงเข้มพูดสั้นๆ แล้วนั่งลงข้างๆ หยิบไขควงขึ้นมาโดยไม่ต้องรอคำเชิญ บ่ายวันนั้น สองผู้เฒ่านั่งช่วยกันซ่อมพัดลม ท่ามกลางเสียงสนทนาและเสียงหัวเราะ ลุงเข้มรู้สึกแปลกใจที่ตัวเองมีความสุขอย่างประหลาด ทั้งๆที่มือนิ้วเปื้อนคราบน้ำมันดำมิ่ม ร้อนก็ร้อน เหนื่อยก็เหนื่อย แต่ทำไมใจมันเบาสบายกว่าตอนนั่งตากแอร์เซ็นเอกสารในห้องทำงานใหญ่โตเสียอีก เมื่อซ่อมเสร็จ เด็กๆ และชาวบ้านต่างมารับพัดลมคืน ทุกคนยกมือไหว้ขอบคุณลุงเข้มด้วยรอยยิ้ม คำขอบคุณเหล่านั้นช่างหอมหวาน และมีความหมายกว่าคำเยินยอในงานเลี้ยงเกษียณเป็นไหนๆ ลุงเข้มได้เรียนรู้ธรรมะข้อสำคัญเรื่อง จาคะ หรือการเสียสละ การให้โดยไม่หวังผลตอบแทน ที่ผ่านมาแกเคยชินกับการเป็นผู้รับ รับการปรนนิบัติ รับความเคารพ แต่เมื่อเปลี่ยนมาเป็นผู้ให้ ให้แรงกาย ให้ความรู้ ให้เวลา แกกลับค้นพบว่าคุณค่าของคนเราไม่ได้อยู่ที่ว่าเรามีอะไร แต่อยู่ที่ว่าเราทำอะไรให้ใครต่างหาก จากลุงเข้มขาโหด เริ่มกลายเป็นลุงเข้มช่างซ่อมจำเป็น ข่าวลือเรื่องความใจดีเริ่มแพร่สะพัดออกไป แต่นั่นเป็นเพียงผลพลอยได้ สิ่งสำคัญที่สุดคือ ลุงเข้มเริ่มรักตัวเองในเวอร์ชันนี้มากขึ้น แต่ทว่าเส้นทางแห่งการเปลี่ยนแปลง ย่อมมีบททดสอบสุดท้ายรออยู่เสมอ บททดสอบที่จะพิสูจน์ว่า แกได้กลายเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรที่แท้จริงแล้วหรือยัง ส่วนที่ เจ็ด บททดสอบยามวิกฤต และมิตรภาพที่แท้จริง ความเปลี่ยนแปลงของลุงเข้มกำลังดำเนินไปได้ด้วยดี แต่ชีวิตก็เหมือนละครครับ มักจะมีจุดหักมุมเสมอ เช้าวันหนึ่งที่ควรจะสดใส ลุงเข้มตื่นมารดน้ำต้นไม้ตามปกติ แต่สิ่งที่ผิดปกติคือ บ้านตรงข้ามเงียบกริบ ประตูบ้านตาหนอมปิดสนิท ทั้งที่ปกติตาหนอมจะตื่นมาทำวัดเช้า และกวาดใบไม้เป็นคนแรกเสมอ สัญชาตญาณบางอย่างบอกลุงเข้มว่า ผิดปกติ แทนที่แกจะคิดว่า ธุระไม่ใช่เหมือนเมื่อก่อน แกวางสายยางลงทันที แล้วรีบเดินข้ามถนนไปกดกริ่งเรียก พี่น้อม พี่น้อม เงียบกริบไม่มีเสียงตอบรับ ลุงเข้มตัดสินใจปีนรั้วเตี้ยๆเข้าไป แล้วมองผ่านหน้าต่าง เห็นตาน้อมนอนฟุบอยู่กับพื้นกลางบ้าน วินาทีนั้นลุงเข้มตั้งสติได้ไวกว่าใคร แกไม่ได้ตื่นตระหนกโวยวาย แต่รีบโทรเรียกหน่วยกู้ชีพ แล้วตะโกนเรียกเพื่อนบ้านมาช่วยงัดประตู ความเป็นผู้นำเก่าในตัวแกถูกดึงออกมาใช้ แต่ครั้งนี้ไม่ได้ใช้เพื่อสั่งการเพื่อตัวเอง แต่ใช้เพื่อช่วยเหลือชีวิตเพื่อน เมื่อรถพยาบาลมารับตาน้อมไป ลุงเข้มอาสานั่งรถไปด้วย แกกุมมือเหี่ยวย่นของตาน้อมไว้ตลอดทาง ในใจภาวนาขอให้เพื่อนบ้านผู้อารีคนนี้ปลอดภัย ระหว่างที่รอหน้าห้องฉุกเฉิน ลุงเข้มเห็นภาพชาวบ้าน ทั้งแม่ค้าวินมอเตอร์ไซค์แม้แต่เด็กวัยรุ่นที่ตาน้อมเคยคุยด้วย ต่างทยอยกันมาที่โรงพยาบาลด้วยความเป็นห่วง สีหน้าของทุกคนเต็มไปด้วยความกังวลอย่างจริงใจ ภาพนั้นกระแทกใจลุงเข้มอย่างจัง นี่คือผลแห่งความดีที่จับต้องได้ตาน้อมไม่ได้มีลูกน้องบริวาร แต่เขามีกัลยาณมิตร ในขณะที่ลุงเข้มย้อนถามตัวเองว่า ถ้าคนที่นอนอยู่ข้างในเป็นแก จะมีใครร้องไห้และรีบตามมาดูใจแบบนี้ไหม นอกจากลูกหลานตามหน้าที่ เหตุการณ์นี้สอนลุงเข้มเรื่อง เมตตาธรรมค้ำจุนโลกอย่างลึกซึ้ง ความเคารพรักที่ตาน้อมได้รับ ไม่ได้เกิดจากอำนาจเงินตรา แต่เกิดจากน้ำใจที่หว่านโปรยไว้ตลอดชีวิต ลุงเข้มตระหนักได้ว่า การเป็นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพ ไม่ใช่แค่มีชีวิตอยู่ให้คนเกรงขาม แต่คือมีชีวิตอยู่ให้คนรัก และเมื่อจากไปก็ให้คนอาลัย การสะสมบารมีที่แท้จริง คือการสะสมความดีในหัวใจผู้คนครับ ส่วนที่ แปด ไม้ใหญ่ที่ให้ร่มเงา ไม่ใช่แค่เงาของตัวเอง หลังจากตาน้อมพ้นขีดอันตรายและกลับมาพักฟื้นที่บ้าน ลุงเข้มก็อาสาเป็นคนดูแลหลัก ทั้งขับรถพาไปหาหมอ และช่วยดูแลบ้านให้ ในช่วงเวลานี้เองที่ลุงเข้มได้มีโอกาสพูดคุยกับตาน้อมแบบเปิดอกมากขึ้น วันหนึ่ง ขณะที่ลุงเข้มกำลังเช็ดตัวให้ตาน้อม แกเอ่ยปากถามขึ้นมาว่า พี่น้อม พี่ทำดีกับคนอื่นขนาดนี้ พี่ไม่เหนื่อยบ้างเหรอ บางคนเขาก็ไม่ได้ดีตอบกับพี่นะ ตาน้อมยิ้มอย่างอ่อนแรง แต่แววตายังสดใส คุณเข้ม ต้นไม้ใหญ่เวลามันแผ่กิ่งก้านให้ร่มเงา มันไม่ได้เลือกว่าจะให้ร่มเงาเฉพาะคนที่เอาน้ำมารดมันหรอกนะ ใครเดินผ่านมา ร้อนมา มันก็บังแดดให้หมด หน้าที่ของต้นไม้คือการให้ความร่มเย็น หน้าที่ของผู้ใหญ่แบบเราก็เหมือนกัน คือการให้ความเมตตา ส่วนเขาจะดีตอบหรือไม่ นั่นเป็นเรื่องของเขา ใจเราเย็น ใจเราเป็นสุข ก็กำไรแล้ว คำพูดนั้นเปรียบเสมือนแสงสว่างที่ส่องทางให้ลุงเข้มเข้าใจคำว่าพรหมวิหารสี่อย่างถ่องแท้ โดยเฉพาะข้ออุเบกขา หรือการวางใจเป็นกลาง การทำดีเพื่อความดี ไม่ใช่ทำดีเพื่อหวังผลตอบแทนหรือคำสรรเสริญ ลุงเข้มเริ่มเข้าใจแล้วว่า ที่ผ่านมาแกทุกข์เพราะแกคาดหวัง แกคาดหวังว่าแกเป็นผู้ใหญ่ เด็กต้องเคารพ แกเคยทำประโยชน์ คนต้องนับถือ แต่เมื่อแกวางความคาดหวังลง แล้วทำหน้าที่ของผู้ให้อย่างบริสุทธิ์ใจ เหมือนต้นไม้ที่ให้ร่มเงาโดยไม่ทวงบุญคุณ ใจของแกก็เบาสบายขึ้นอย่างเหลือเชื่อ แกเริ่มนำแนวคิดนี้มาใช้กับครอบครัว เวลาลูกหลานมาเยี่ยม แกเลิกบ่น เลิกคาดคั้นว่าจะต้องได้ของฝาก หรือต้องได้รับการเอาอกเอาใจ แกเปลี่ยนมาเป็นฝ่ายถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ เตรียมของอร่อยไว้รอ และยิ้มรับทุกเรื่องราวที่ลูกหลานเล่าให้ฟัง บรรยากาศในบ้านที่เคยร้อนระอุ เริ่มเย็นลง เหมือนมีลมพัดผ่านใต้ร่มไม้ใหญ่ และที่สำคัญ ลุงเข้มเองนั่นแหละครับ ที่มีความสุขที่สุด ส่วนที่ เก้า ตำแหน่งใหม่ที่ไม่มีใครแต่งตั้ง เวลาผ่านไปหลายเดือน ความเปลี่ยนแปลงของลุงเข้มกลายเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาคนทั้งหมู่บ้าน จากชายแก่ขี้หงุดหงิดที่ใครๆก็เดินหนี กลายเป็นคุณลุงใจดีที่เด็กๆกล้าเข้ามาทักทาย บททดสอบสุดท้ายที่ยืนยันการเปลี่ยนแปลงของลุงเข้ม เกิดขึ้นในวันประชุมหมู่บ้านประจำปี บรรยากาศในที่ประชุมกำลังตึงเครียดเรื่องการจัดการขยะ มีการถกเถียงกันรุนแรงระหว่างกลุ่มวัยรุ่นกับกลุ่มผู้สูงอายุ ต่างฝ่ายต่างใช้อารมณ์ สาดคำพูดใส่กันไปมาจนเกือบจะวางมวย ถ้าเป็นลุงเข้มคนเดิม คงตบโต๊ะผางแล้วชี้หน้าด่ากราดทุกคนว่าไร้วินัย ไร้การศึกษา แต่ลุงเข้มคนใหม่ นั่งฟังอย่างสงบนิ่ง รอจนเสียงเงียบลง แล้วค่อยๆลุกขึ้นยืน พ่อแม่พี่น้องครับ ลุงเข้มเอ่ยด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลแต่หนักแน่น ผมฟังดูแล้วทั้งสองฝ่ายต่างก็รักหมู่บ้านของเราเหมือนกัน แค่วิธีการอาจจะต่างกัน ฝั่งลุงลุงป้าป้าก็อยากให้สะอาดเป็นระเบียบ ฝั่งน้องๆเขาก็อยากได้ความสะดวกและทันสมัย เราลองมาเจอกันตรงกลางดีไหมครับ ลุงเข้มใช้ทักษะการบริหารจัดการที่สั่งสมมาทั้งชีวิต ผสมผสานกับสังคหวัตถุสี่ข้อสมานตตา คือการวางตนเสมอต้นเสมอปลาย และเข้ากับคนได้ทุกระดับ แกเสนอทางออกที่ประนีประนอม รับฟังเหตุผลของเด็ก และให้เกียรติผู้ใหญ่ จนในที่สุดที่ประชุมก็ตกลงกันได้ด้วยดี ท่ามกลางเสียงปรบมือที่ดังกึกก้อง หลังจบการประชุม ประธานหมู่บ้านเดินเข้ามาจับมือลุงเข้มแล้วพูดว่า ขอบคุณมากครับคุณลุง ถ้าไม่ได้ลุง งานวันนี้คงล่มแน่ๆ ลุงนี่เป็นร่มโพร่มไทรของหมู่บ้านเราจริงๆ คำว่าร่มโพร่มไทรคำนี้ ลุงเข้มไม่ได้แต่งตั้งตัวเอง และไม่ได้มาจากการมีตำแหน่งในราชการ แต่มันคือตำแหน่งทางจิตวิญญาณที่คนรอบข้าง มอบให้ด้วยความศรัทธา ลุงเข้มยิ้มรับด้วยความอ่อนน้อม ดวงตาของแกเป็นประกายแห่งความภาคภูมิใจที่แท้จริง ไม่ใช่ความภูมิใจในหัวโขนที่เคยสวม แต่เป็นความภูมิใจที่ได้เป็นผู้ใหญ่ที่ทำประโยชน์เพื่อผู้อื่นอย่างแท้จริง บัดนี้ลุงเข้มพร้อมแล้วที่จะก้าวไปสู่บทสรุปของชีวิตที่มีความหมาย เรื่องราวทั้งหมดจะขมวดปมลงอย่างไรในตอนสุดท้าย ติดตามฟังกันต่อได้เลยครับ ส่วนที่ สิบ บทสรุปของความเป็นผู้ใหญ่ที่หัวใจนำทาง และแล้วเรื่องราวของลุงเข้มก็ดำเนินมาถึงบทสรุปที่งดงามครับ ทุกวันนี้หากใครผ่านไปผ่านมาที่หน้าบ้านของลุงเข้ม จะไม่ได้ยินเสียงตะโกนด่าทอเหมือนวันวานอีกแล้ว แต่จะได้เห็นภาพของชายชราสองคน คือลุงเข้มและตาน้อม นั่งจิบชาสนทนาธรรมกันอย่างมีความสุข ท่ามกลางเสียงเจี๊ยวจ้าวของลูกหลานที่วิ่งเล่นอยู่รายรอบ ลุงเข้มได้ค้นพบคำตอบสุดท้ายของชีวิตแล้วครับว่า เคล็ดลับการเป็นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพนั้น ไม่ได้อยู่ที่ว่าเราผ่านโลกมานานแค่ไหน หรือเคยยิ่งใหญ่มาจากไหน แต่มันอยู่ที่ว่า ในวันนี้ วินาทีนี้ เราทำตัวให้เย็นได้มากแค่ไหน และเราทำตัวให้เป็นประโยชน์ได้กว้างขวางเพียงใด จากไม้แก่ที่ดัดยาก ลุงเข้มได้เปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นร่มไม้ใหญ่ ที่ใครๆก็อยากเข้ามาพักพิง แกวางหัวโขนอันหนักอึ้งลง แล้วสวมหัวใจของความเป็นมนุษย์ผู้เมตตาเข้าไปแทน แกเลิกมองหาข้อบกพร่องของคนอื่น แต่หันมามองเห็นความงดงามในความแตกต่าง แกเลิกเรียกร้องความเคารพ แต่กลับได้รับความเคารพอย่างล้นเหลือโดยไม่ต้องร้องขอ คุณผู้ฟังครับ ความแก่นั้นเป็นเรื่องธรรมชาติที่ใครก็หลีกหนีไม่พ้น แต่ความเป็นผู้ใหญ่ที่น่านับถือเป็นเรื่องของการฝึกฝนจิตใจ เราเลือกได้ครับว่าจะเป็นเพียงคนแก่ที่โลกจำใจต้องดูแล หรือจะเป็นร่มโพร่มไทรที่ลูกหลานดูแลด้วยหัวใจที่เปี่ยมรัก หากวันนี้คุณรู้สึกว่าช่องว่างระหว่างวัยกำลังทำให้คุณโดดเดี่ยว ลองทำแบบลุงเข้มดูสิครับ ลองลดกำแพงแห่งอัตตาลง เปิดประตูแห่งการรับฟัง แล้วรดน้ำคนรอบข้างด้วยความเมตตา แล้วคุณจะพบว่าความสุขในวัยนี้ไม่ใช่การมีอำนาจเหนือใคร แต่คือการมีความสัมพันธ์ที่ดีและอบอุ่นกับคนที่เรารัก และการได้เห็นพวกเขามีความสุข เพราะร่มเงาที่เรามอบให้ นั่นคือรางวัลชีวิตที่ล้ำค่าที่สุดของผู้ใหญ่ทุกคนครับ และนี่คือทั้งหมดของรายการรู้สึกดีที่ได้ฟัง หวังว่าเรื่องราวที่เราคุยกันในวันนี้ จะช่วยให้ธรรมะได้นำทางหัวใจของคุณผู้ฟังนะครับ และเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวและหลักธรรมดีๆ ที่จะช่วยทำให้ใจของเรากลับมารู้สึกดี อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะครับ เรามีเรื่องเล่าธรรมะดีๆ มาแบ่งปันกันในทุกๆวัน เวลา หกโมงเช้าและเวลา หกโมงเย็น แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ